เอ้าทำไมผมไม่เก็บของ
ซอมบี้อยู่ข้างกู
เกินไป
ทำไมผมไม่เก็บของ auto เฮ้ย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 ไปไปมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว
เกินไป
เฮ้ยไหนไหนไหน
ใครยืนเฉยอะระวังตายนะเว้ยใครยืนเฉยอะ
ไหน กูกูกูมาแล้ว
เกินไป
ซอมบี้ตายหนึ่งซอมบี้ตายหนึ่ง
โอ้ยทำไมมันมีอันนี้มันบังวะ
เฮ้ยผมได้ Gatling พี่ผมได้ Gatling ว่ะ
นี่คืออะไรอะ
ไหน
ปืนระเบิดเหรอ
เออ ไม่ปืนลอยฮาร์ดเพื่อน
ปืนกลน่ะ
รถ
เนี่ยพี่ดู
ปืน
ขวาได้ไหน
ดิ
รถขวาเหรอ
โอ้ยพี่ดูเสียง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 
โอ้ย เหี้ยยังโหด
งั้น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 
ก็คือยังไงอะบทบทซอมบี้เราเราเจอคนเราต้องฆ่าคนปะ
ไม่รู้อ่ะพี่
น่าจะฆ่าคนกับซอมบี้ไปด้วยกันเลยนะ
มันเกิดมาใกล้กูอีกกูได้ยินเสียงอะ
ไหนพี่มันอยู่ ผมขอยิงหน้ามันหน่อยวะ
แต่กูได้ ได้อูซี่มาอูซี่
เฮ้ยผมได้หมวกสามมาเฉยเลยวะ
นี่อะไรสัตว์ เฮ้ยใครมาแย่งกูฟาร์มวะ
เนี่ย สเต็ปโคตรดีเลยว่ะ
อ๋อ
น้องไอ้น้องนี่ เป็นไหมน้องเก็บยังไงอะน้อง
อ้าว สบได้ไหมอะน้อง
ได้น้อง
วันนี้เก็บได้
เอาเหรอเก็บหมวกมาให้หน่อยดิ
เออกระโดด กระโดดเก็บเนี่ย
ก็โหมดนี้เก็บของได้เยอะมากนะครับ
เนี่ยได้แล้วมีด
ไหนหมวกวะ
แล้วหมวกกู
เอาบอก
ไอ้แล้วระเบิด
ใช้อยู
ให้เก็บหมวกมาให้
ซอมบี้มันมัน่ใช้ยังไงอ่ะคุณผู้ชม
เฮ้ยบีเอามีดสั้นออกมาไงอะ
ด้านกดที่ระเบิดครับมันเอาไว้ปาน่ะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วระเบิดกดตัวไหน
อ๋อมีแทงด้วยมีแทงด้วยมีแทงกับขว้างด้วยเนี่ย
อ้าวระเบิดกดตัวไหนอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูง้างไปแล้วเฮ้ยกูยกเลิกโอ้จบ
กด control ดิเป็ดแล้วก็
อะไรวะ
นี่ไง
ง้างขึ้นมา เกจั่วจั่วเฮ้ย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 ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
นี่ไงนี่เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมาดิ มาดิ มาดิ
มาดิ
โอ้โหระเบิด
เฮ้ย อะไรวะเสียงแกตเตอร์ลิงเหรอเมื่อกี้
ใช่
เสียงมันเถื่อนเลยวะ
อ๋อมันเอาไว้เอาไว้ไปฆ่าคนอื่นแน่เลยว่ะระเบิดซอมบี้อ่ะ
เอาไว้ไปฆ่าซอมบี้อะพี่
เฮ้ยสิบหกกูสวยจังวะ ได้จากไหนมาเนี่ย
มีดฟันผีแรงมากครับคุณดูเบิร์ก
ธรรมดาธรรมดีธรรมดี
ซาบาโด
แล้วใครจะเอามีดเข้าไปฟันผียิงดิ
เฮ้ย เมื่อกี้ผมฟันไปสองที ไม่ได้ผีนะ เปิดประตู
ใครปาแฟดอะ
ไอ้นั่นล่ะเขาเรียกมกมัม มกมัมแต่มันอันใหญ่ใหญ่
shelter ดีกว่า
เมื่อคืนน่ะฝันว่าได้กินมกมัม
เฮ้ยมันมีบอสด้วยว่ะดูดิกดตัว เอ็ม ดูดิมันมีบอสด้วยพี่เราต้องหารถว่ะ
อะไรวะ
เอาไปดิที่ผม mark
บนอ่ะ
เออว่ะ
mark จม
แต่กระสุนน้อยว่ะกระสุนร้อยเดียวพอเหรอวะ
ไม่แล้วไอ้มาร์ค
เออพีสามสิบทับสามสิบอ่ะ
กูมี เออสามสิบสามสิบอ่ะ
เป็นไรพี่เดี๋ยวไปฆ่าคนเอามันน่าจะ drop ของแล้วเนี่ยผมฆ่าซอมบี้แล้วผมได้ปืน Gatling มาด้วยอ่ะ
กูฆ่าซอมบี้ได้ได้ได้กระสุนนะกระสุนเขียวนะ
อ้าว
ผมได้ Gatling มา
ผมไม่ได้เลยเลยผมไม่ได้ฆ่าใครเลย
ก็ไปเก็บปืนยังไงวะ
อ่ะเขากดเลขหนึ่งอีกรอบนึงไง
กดเลขหนึ่ง รอบหนึ่งเพื่อพับขึ้นไป
อ๋อ
นี่เคยเล่น PUBG ปะเนี่ย
เฮ้ยผมเจอคนข้างหน้าผมเจอคนข้างหน้า
ไม่เคยเก็บไงไม่เคยเก็บปืน
ออกออกขวาเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เกิด
เฮ้ยซอมบี้เกิด
ไหนตอนพี่เกิดเอาเออว่ะ
นี่ไงเฮีย
ไอ้เหี้ยโดน
เอาไปหนึ่งเม็ด
อุ้ยยิงหัวโคตรแม่นเลยว่ะกู
เนี่ยโคตรแม่น
ไอ้เหี้ยโคตรจิกไอ้บีจิกเกิดเฮ้ยกะไอ้มาร์คส้มผมมีคนนะเว้ยเป็นคนนะไม่ใช่ซอมบี้นะมาร์ค
เก่งว่ะ
นี่แหละ
ซอมบี้แม่ง
ส้มผมอะ
พี่พี่วิ่งตามมาเนี่ย
เอ้ยเกิดมาเกิดมาอีกแล้ว โอ้โหเป็นไง
ไอ้เหี้ยโคตรจิกไอ้สัตว์แม็กดำใครเอาว่าแม็กดำอ่ะ
โอ้โหเป็นไง
เอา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 
โอ้โหเป็นไง ของจริง
ไอ้กินมึงเล่นที่ผมมึงเอากระสุนทองไปไหม
เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วนะพี่นะพี่
เอฟ สอง ไปกด เอฟ สอง ได้
นอนนอนนอนมันคือนอนเฮ้ยไม่นอน
Marked a location.
โอ้ยเฮียเด็กเฮียเฮียกิน
ไม่ใช่นอนไอ้เหี้ย ไม่ใช่นอนไม่ใช่นอนมันคือคนมันจุกกูยับเลย
ไอ้กินมันเอาของกูไปหมดเลยบี
โหเกินไปเกินไป
เกินไปพี่กินเกินไป แบ่งกันบ้างดิโอแบ่งทีมบ้าง
เออแบ่งบ้างไม่ต้องให้พี่บอยแล้วแต่แบ่งพวกผม
เล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมเฮ้ย
ดูดิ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 
ดูดิไอ้นันยังด่าพี่กีนเนี่ยคิดดูแล้วกัน
เออ นี่ตกใจเลยว่าพี่ไม่ยอมแบ่งของ
ไง โอ้ my god อ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ เอ็ม สิบหก มันลากกระสุนช้าหรือว่าอะไรวะ
เฮ้ยเป็ดซอมบี้แดกตูดกูเพื่อน
เฮ้ยทำไมเอ็ม สิบหก เขา nerf เหรอวะ
นะแดกหัวใครหัวกูเหรอ
จะมากัดตูดกู
เนื้อตรงไหนอะพี่ผมก็เหมือนเดิมเนี่ย
เออว่ะทำไมทำไม เอ็ม สิบหก มันลากกระสุนช้าวะ
เฮ้ยไอสัตว์บีข้างในมี ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนระเบิดไปเร็ว
นี่ไง ไอ้อ้วนเหรอเฮ้ยไอ้
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้บอยน้อย
อ้วน
ของโคตรดี
แม่งบูลลี่มึงวะเฮียโคตรเฮียเลย
ของโคตรดี
ไม่ใช่
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
หมายถึงซอมบี้ มึงไอ้เหี้ยมึงให้กู
เฮ้ยเออทำไมเอ็ม สิบหก มันลั่นช้าจังวะ
มึงก็ให้กูเก็บมั้งดิไอ้เหี้ยมาให้กูเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยพี่กูขอ
กินมายืนใกล้ดิกูจะบูทลม
อ่ะอ่ะเอาไปเอาไป
กูจะบูทลม
ไปนะ
เอ้
ซอมบี้
ย
เอาเอาแก๊สไปด้วย
ไอ้บอยถ้ามันยิ่งมืดกว่าเดิมมันยิ่งซอมบี้มันยิ่งเยอะหรือเปล่าวะ
ไอ้ไอพี่มันแดกหัวมึงแล้ว
ไม่รู้กูวิ่งหาเพื่อนแล้วไอ้กี
เนี่ย เออ
ไม่ช่วย
ไอ้สัตว์
ไอ้บอยมึงก็อยู่กูด้วยดิไอ้เหี้ย
กูไอ้เป็ด
ฮะ
ปล่อยคนเดียวได้ไงมึงก็ให้กูไปด้วยดิ
ไม่ช่วยกูเลยเฮ้ยเนี่ยแก๊สเป็ดเก็บแก๊สด้วย
ไอ้บอยมัน
กูวิ่งมาดี
เอาแก๊สมา
เกิดกู
เฮีย
แก๊สมา
ไอ้เหี้ยบอย แล้วมันต่อยยากขึ้น
โอ้เต็มเลยไอ้กี
โอ้ย
ไอ้บอยไอ้เหี้ยช่วยด้วยบอย
ไอ้กีเต็มเลย
เฮ้ยมาเข้าโกดังเร็วมาเข้าโกดังเข้ามาในโกดังเร็ว
เอ้ยเคยเล่นมัน
กินกลับมาดิไอ้กิน
เคยเล่นปะเนี่ย
อย่าไปสนนอกกระสุนสำคัญกว่าชีวิตกูบอกให้
ไอบีมึงดูโฟนไหนบี อือ
กระสุนสำคัญกว่าชีวิตไอ้บอย
ปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะ
สกาสกา
อ๋อ
มาดิ เผา เผาผีเผาผีเผา
ไอ้บอยหลังมึงบอย
เฮ้ย
ผี
ผี
อะไรนะ
ไอ้บอยเหี้ยเย้ย
ผีผีผี
ไอ้กินเยอะเกิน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 เข้าโกดังดีกว่าเพื่อน
ผีผีผี เผาผีเผาผี
เยอะเกิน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 
เออไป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 โกชโยไปเหี้ย
เผาผีเผาผี
เป็นหลังเข้าเป็ด
ผีเผาผีเผาผี
ไอ้บอยผีผีมัน
เผาผ
สวย
ใส่กู
ี
อุ้ยเป็ด
แม่งอ้วกใส่กูไอ้บอย
เผา
ไอเป็ดกูกู
เอาเถอะพี่พี่
ช่วยกินก่อน
เผาผีเผาผีเผาผี เผาผีไปดิเผาผี
ในเมื่อสถานการณ์วุ่นวายเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าช่วย
เฮ้ยหลังเข้าหลัง
เฮ้ย
หน่อย
เข้า
โอ้โหแล้วไม่ดูหลังอ่ะ
เออทำไมไม่
เฮ้ยกูโดนตีกูโดนตี
ทำไมไม่แบ่งหน้าที่กันดูวะน้อง
เออแบ่งกันที่เลยดีต้องให้ต่อยแก
โอ้ได้ต่อยละ
ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มาดิ
เผาผีเผาผี
แล้วใครปาระเบิดใส่กูวะไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอ้วนมาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่ๆกูเดินอ่ะทำไมอยู่ๆกูเดินอ่ะ
ไอ้ช่วยด้วยดิเหี้ยบี
ไหนไหนไอ้เหี้ย
พี่กินไม่เข้ามาในโกดังวะโหโคตร เฮ้ยอันนี้ปืนดีปืนดีปืนดี
เอ้ย
ปืนไหนปืนไหนอะขอบ้างดิ
ไอ้ที่อ้วน drop ปืนดีเอ้าไม่มีอ่ะ
ไหนไหนไหนเฮียอ้วน
ปกติว่ามันจะ drop ปืนดีอย่างไอเป็ดได้ปืนไฟอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮียเบอร์ริวอยากได้เบอร์ริว
เฮ้ยผมไม่มี first aid อ่ะ
กูมีอันเดียวประเด็นอะ
มี first aid ไหม
โอ้กูมึงอย่าว่าแต่มึง
เฟรดพี่มีสามอะ
กูเลือดยังไม่เต็มเลย
เฮ้ยผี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 
ไหน
เอาเฮียมันเกิดข้างใน
อะไรอะไรนะ
มาอีกแล้ว
ด้วยเหรอ
นี่ไงเผาผีเผา
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไร
พี่ผีมาผีมา
ผี เผาผีเผาผี กูเผาผี
เฮ้ยหมาด้วยมีหมาด้วย
โอ้ยเฮียมีหมาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเฮียอะไรคานมาไว้ตัน
ผีอ้วนผีอ้วน
ก็มาดิน้องๆต้องฟักแกมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยกูได้ระเบิดเฮ้ย
หมาเฮีย หมาเฮีย
เฮ้ยมีหมูมีหมาด้วย
โคตรมัน โคตรมันเนาะโคตรมัน
เฮ้ยแม่งมันดีว่ะเฮีย
เฮ้ยช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อยดิ
ไหนพี่
แอ
เออช่วย
อยู่ไหนอะ
มช่วย
อยู่ช่วยอยู่
ช่วย
เอาแล้วพี่บอลไปอยู่ข้างนอกไอบีว่าไงวะไอบี
ไอ้สอง ไอ้สาม
เผาผีเผาผี
ไอ้ห้า
อืมเผาให้ไหม้เลย
ขับแล้ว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 
นี่แหละ
เฮ้ยหลังเข้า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 ไอ้อ้วนเข้าไอ้อ้วนเข้า
เหตุผลที่ดำ ว่าโดนเผาผี
โคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ย
ไอ้อ้วนตายอ้วนตาย อุ้ยเฮียเฮียกูโดนระเบิด
เออกูว่าตาย
อืม
เฮ้ยเฮียมันปีนได้ด้วยหมา
เฮ้ยทำไมที่นี่มันวิ่งไวจังวะ
เผาผีแบบเฮ้ย เฮ้ยไอ้ที่นี่มันมันมันพ่นน้ำลายได้ด้วย มาดิ มาดิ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 
เฮ้ยปั๊มยา
กระสุนหมด
มาดิ
cover หน่อย cover หน่อย
แล้วกระสุนหมดแล้วเฮ้ย เออกูช่วยอยู่
มาดิ
ผมว่าอยู่พี่บอยปั๊มใหญ่
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
เฮ้ยพี่มันมีตัวอ้วนอ้วกอ้วกด้วย ไอ้เป็กแก๊สไฟรีบเก็บให้ขึ้นมือ
มาดิ มาดิมาดิไหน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 
แก๊สไฟเต็มพื้นเลยมึงหาดิ
ไหนอะ
ของแก๊สไฟนี่ของไอ้เป็ดเหรอ
ใช่ใช่อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ใช่พี่แก๊สไฟเป็นปืนไฟไอไอไอแท่งแดงๆอ่ะ
นี่นี่พี่เก็บมาอันหนึ่งพี่เก็บมาอัน
ปูแดงๆอ่ะ
ไหน
นี่นี่เป็ดเป็ดเป็ด
ไหนพี่ผมอยู่เอาเจอพี่ละเจอพี่ละ
เนี่ยโยนละโยนละโยนละ
แจม
ทำไมของเยอะจังวะ
มึงยิงไปกี่ตัวอะไรสัตว์
โอ้ ของโคตรแน่นเลยวะ
ไอพวกปืนที่หล่นพื้นอยู่อ่ะสามารถเก็บขึ้นมาได้นะเพราะมันจะมีกระสุนอยู่ในปืนอยู่แล้วพี่
เออ
เออ
ได้เหรอ
ใช่ใช่ถ้าแบบเราขาดลูกกระสุนอะ
ไม่เพลินๆวะ
เฮ้ยวงเราอ่ะผมว่าเราไม่ต้องออกปะโกดังมารับง่ายอ่ะ
เออสวยอยู่
เฮ้ยเขาเขาบอกเขาบอกว่าอันนี้อันนี้นี่แค่แบบ sample sample นะ noob noob อะเขาบอกอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอันนี้แบบที่เราเจอแบบ noob มากอะคือยังแบบ
มาตะแน่นเลยสัตว์
เออแบบยังยังยังแบบว่า basic basic
นี่ขนาด นูบกูยังกรี๊ดกันขนาดนี้
เฮ้ยระเบิดซอมบี้นี่คือยังไงวะใช้ไงวะ
ก็ปาใส่
ปลาแล้วซอมบี้จะออกมาปลาไรอ้วนออกมาเป็ดเป็ดปลาเลยปลาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ดงมันไง
อ้าวเหรอ
ซอมบี้มาเยอะเออปลาเลย
อ้าวใช้ไงวะเนี่ย
ไอ้ไอ้อ้วนออกมาแล้วตายเลยปะ
ไม่ตายไม่ตายเราต้องยิงไง
อ้าวแล้วใช้ไงอ่ะใช้ไงอ่ะ
อ๋อ ก็เคว้งลงพื้นไงบักหาเอ้ยไอ้หนุ่ม
มันมันเคลี้ยงไงอ่ะนี่กูเคลี้ยงลงพื้นแล้วเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยดูดิ เก็บกลับได้ด้วย
อะไร
<laughs> พายหน่อย
ปืนยังอ่ะ
พายหน่อยพายหน่อย มาดิกูเตรียมมีดแล้ว
ก็นี่ไง
มี scope ใกล้ๆเหลือบ้างเปล่าวะมีแต่ scope ไกลวะ
เนี่ยเหรอเนี่ยเฮ้ยอ้วนมาแล้วอืม
เนี่ยโฮโลกินมึงเอาสกบไกลมาให้กูอันหนึ่งดิ
อืมอืมอืม
ไม่ scope มีในคูณสามไปข้างในเลยเพื่อน
เอา
ไหนของไหนของไหนของเอ้า
โอเค
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเสียงคนเหรอวะ
ทำไมเราเรา
เนี่ยตรงนี้มีโฮโลไอ้กินเอาเปล่า
ไม่เอาคูณสองเดี๋ยวระเบิด
ไหนเพื่อน
ระเบิดระเบิดซอมบี้นี่คือใช้เพื่อนเรียกเหรอ
ไม่มีไม่มี
ใช่ใช่เรียกไอ้อ้วนออกมาเหมือนเอาเหมือนหาปืนอ่ะ
ใช่ใช่ซอมบี้จะออกมาแล้วยิงเอาปืนในกินยิงมาดิ
เอาดิเอาเรียกดิเรียกดิ นี่ไงไอ้บอลปลาใส่มึงแล้ว
ไหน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 
ไหนวะ
ไหน
ลบลบลบ
นี่อืม อืม
เอาดิเอาดิ
อืม
ให้ไปให้เป็ดให้เป็ดหนึ่งดิให้เป็ดหนึ่ง
อืม
เอาดิ
เอาดิ
อืมมาดิมาดินี่เป็นไง
เอาดิ เอาเอา
เป็นไง ไอ้พวกเนี้ย
ไม่เห็นมีเหี้ยเลยโอ้ยแม่มีดมีด
ไม่ขนามือ มาดิ
แล้วมีดมีดใช้ไงวะอ๋อมีด
มาดิ มา
อุ้ยเป็ด
คือระเบิดเหรอ
ดิ
เป็ดเป็ดเลือดร้อนไอ้เป็ด
บูทลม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 
เอาปืนเอาเอามีดออกมาไงไอ้เป็ด
บูทลมบูทลมบูทลมไม่รู้อะแต่บูทลมอยู่บูทลมมากินมาดิ
ท่องระเบิดอะพี่ ท่องระเบิดอยู่ตรงท่องระเบิด
มาดิบูทลมมาดิมาดิมาดิเฮีย
มาดิเฮียไอ้ลงกันเหรอไอ้
มาดิแม่
มาดิบูท
ปาก
มาดิ
ลมมาดิ
ไอ้เก่งมาดิ
มึงเก่งมากเหรอกูอะเล่นแค่สองเดือน
มาดิเฮีย
ปากดีแล้ว
มึงคุยอะไรอะมาดิ
มาดิ
ยังไง
มาดิ
มาดิอยากอยาก
มาดิ
มาดิเฮียอะไรมาดิ
รู้เหมือนกันว่ามีดมีดจะ
บูทคนเว้ย
เฮียอะไรก็ปาหน้าแม่ง
คมพอจะทะลวงไส้ผม
กูบูท
ไฟ
หรือเปล่าวะ
คนเว้ยกูบูทคนกูอะ
แทงแม่ง
มา
บูท
สัตว์
ดิเฮียมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยมาดิ
สัตว์
มีด
มาดิ
มาดิ
ผมไม่อย่างคม
ใครก็ได้
มาดิ
รับมาสามปีบอกเลยมาดิ
มาดิ มาดิ
แทง
มา
มาดิ
แทงมัน
ดิสัตว์
เฮียไส้ไหลไปดิ
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรกันอยู่เนี่ยไอ้
มาดิ
มาดิเฮียตัดข้อแขนมันหน่อยวะไอ้สัตว์เอ้ย
สัตว์เฮ้ยไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย ไอ้สัตว์เนี่ย ทำเหี้ยอยู่ไหนเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอยู่เนี่ย
เออจะมืดแล้วจะมืดแล้วเฮ้ยบอสไอ้บอสอยู่ข้างๆเอ้ยช่างมั่งเดี๋ยวจะมืดแล้วไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวออกไปตายว่ะ
เฮ้ยมัน
มันอะไรมันอะไร
แล้วแล้วแล้วไอ้ที่เป็นกล่องๆนี่คือศพจากคนเหรอ
เย้บอสอยู่ใกล้เรามากเลยดูดิ
ไปดิพี่ไปดิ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 
แต่มันต้องเดินไกลมันจะมืดแล้วเสี่ยงเกินไอ้เป็ด
อื
โดนเกม
อ่าให้มันไปเล่นคนเดียวให้มันไปเล่นคนเดียว
ม
เออปล่อย
ครับนะไอ้เหี้ย
ไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าโหมดนี้มันเล่นนานที่อะไรปล่อยมันตายไปก็ได้
เออ
เออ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 
ไว้เดี๋ยวลากมาให้เดี๋ยวลากมาให้
เรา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 อยู่ของเราไว้แล้วก็เล่นเพลินๆ
ไว้ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลากมาให้เดี๋ยวพี่ลากมาให้
เรื่องของมึงเรื่องของมึงเรื่องของมึงเอาง่ายเรื่องของมึง
ถ้าเกิดมันมาถึงใกล้ๆโกดังออกมานะ
เรื่องของมึงเรื่องของมึงเรื่องของมึง
เอาง่ายเป็ดมึงทำมึงทำจนเพื่อนเขาเรื่องของมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกลับก็ได้วะ อยู่ไม่ได้แล้ววะ เอ้ยไกลๆก็ไม่รักผม
มีของเจนบ้างวะ
ขนาดปัดนมจะกายหน้าเลย
ปักปงปักปืนชิกพงชิกแพด
เนี่ย จำได้ว่าเห็นเลเซอร์อยู่อะ
เนี่ยชิปแพดอยู่ในห้องน้ำบอย
เลเซอร์อยู่ไหนวะ
ชิปแพดอยู่ในห้องน้ำบอย
เอาไม่ไปเพื่อน
ก็เห็นเลเซอร์อยู่มีใครเก็บเลเซอร์ไปใช้ใช่ปะ
ไม่นะเฮ้ยคนคนคนมากูมากูหลังต้นไม้
ไหนไหนไหน
อันนี้คนอันนี้คนนะมาหน้ากูเลยหน้ากูเลยชิดกูเลยต้นไม้
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
ไม่ผีเกิดแล้วนะแต่ผีเกิดแล้วนะแต่ผีเกิดแล้วนะ
เดี๋ยวกูฆ่าคนก่อน
ก็เอาคนก่อนแล้วค่อยเอาผี
เนี่ยคนคนคนอยู่หลังห้องน้ำหน้ากูหลังห้องน้ำหน้ากู
เฮ้ย
เอา
หลังห้องน้ำเลย
เอาคนก่อนดิเอาคนก่อนดิไม่งั้นมาฆ่าเรา
ทั้งคนเอาทั้งผี
น็อกแค่น็อกนะแค่น็อกแค่น็อกตัวแรก
ไปพี่
บอกเลยว่าเอาทั้งคนเอาทั้งผี
ตามมาไปติดตามมาอยู่เป็ดเป็ดดูขวาไว้เป็ดดูขวาไว้
โอเคโอเคดูขวาอยู่
เดี๋ยวดูหน้าให้ดูหน้าให้
ไอ้บอยเหมือนมันจะมาเตลเลยว่ะเมื่อกี้
ไหนอีกกิน
ไม่เว้ยกูหมายถึงว่าไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้เนี่ยไม่ใช่บอทแน่นอนอ่ะคือคนแน่นอนเลยไอ้คนที่เราฆ่ามันอ่ะ
กูกูไปเก็บศพมาแล้วกูจะเอาสโคปไกล สโคปไกลกูไม่มี
ไปขับขับขับเข้ากูดังนะพี่ขี่มาแล้ว
เออ
ผีมาผีมา
กิน ของแม่งโคตรโปกเลยอะเพื่อน
กูว่าตอนในในใน
เฮ้ยคุณหกคุณหกคุณหก
ไปเอา
ใน ในตอนในตอนช่วงเบื้องต้นอ่ะเรารับไปข้างนอกก่อนก็ได้นะแล้วค่อยแบบว่าไปรับข้างในตอนที่แบบคนเริ่มเยอะไอ้ผี
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ผีผีตีกูผีตี
เริ่มเยอะ
ไม่
กู
เอา
ผมกลัว
เออเออ
พี่พี่ก็
คนมัน
พี่ก็ตีผีคืนดิ
ไม่เมื่อกี้ผมกลัวคนมันเห็นเราไงแล้วเดี๋ยวมันยิงจากไกลๆเข้ามาไงเราแห้งไง
แม่กูเก็บของอยู่เมื่อกี้
เออ
ไหนกินไหนคูณหกอยู่ใครอะ
นั่นไงพี่อยู่ที่พื้นพี่เห็นปะ
คนบอกไม่ได้อยู่ที่กูอยู่ที่ไอบี
มาดิ
ที่พื้นนะพี่ที่มันลอยอยู่น่ะ
เกิดมาเป็นนักรบเอ้าคุณหกใครวะเข้าตัวเฉย
ไอ้เฮียเด็กเฮีย
คือ
มาแล้วผีมาแล้ว
เฮียละ
นี่ไงเฮียปีนเข้ามาเหรอปีนเข้ามาเหรอ
มืดแล้วว่าเริ่มมืดแล้วว่าเริ่มมืดแล้วว่า
ปีนเข้ามาเหรอ
เอฟ พี พี feeling อย่างมาว่ะ
เป็ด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 
ไปพี่
เอ้ยพี่เอฟ
ให้หน่อยให้หน่อยพี่ปั๊ม
พีพีดีกว่า
ของแม่
ยาอยู่
ว่ะพี่
งของแม่งของแม่ง
ใช่เหรอ
เออโหโคตรได้
อืมอืมมาดิ
กด V กด V กด V
มาดิมาดิ
เออว่ะ
กดวีทำไมกดวีทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีอะไรเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบอส
มามามา
เฮ้ย
เฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยกำลังวิ่งอ่ะเฮียเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยกบกบกบ
เฮ้ยผมวิ่งไม่ออกวะ
อือหือกูสับเลย เผาดิเผาผีเผาผี
เฮียตัวแม่งผิวจัดไอ้เป็ดตัวแม่งผิวจัด
เออเอพีพีมันกว่าว่ะ
ไอ้บัวพี่บอกเผาผีอยู่เผาผีอยู่ เผาผีเผาผี
เฮ้ยเฮ้ยตัวตัวเขียวใช่ไหมเฮ้ยตัวตัวเขียวละเฮ้ย เฮ้ยตัวเขียวคืออะไรวะ
ไม่รู้มันคือตัวอะไรแต่มันน่ากลัวสุดๆ
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
ไอ้บีเดี๋ยวกูรับช่องนี้เองเพื่อน
เดี๋ยวจะปลอดภัยเข้ามาข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยยิงตัวเขียวไอ้ดิเฮ้ยฮัลโหลทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรพี่กิ๊ก
เข้ามาข้างในดิเข้ามาข้างในดิเข้ามาข้างในเพื่อนเข้ามาข้างใน
มันไล่ตีกูอยู่เนี่ย ไอ้ตัวเขียวยิงให้อยู่
ไอ้บี
เฮ้ยตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันมีมันมีตัว
เป็ดกูอยู่หลังมึงเป็ดกูอยู่หลังมึงเป็ด
พี่อยู่คนเดียวพี่พี่อยู่คนเดียวพี่อยู่คนเดียวพี่อยู่คนเดียว เผาผีเผาผีเผาผี เอาหมดแล้วโอ้ไม่เป็นไรดีกว่าคืนนี้นี่เผาผีเผาผี
คืออะไรอ่ะ ไม่หมดเปล่า
ไม่รู้หมดหรือไม่หมดแล้วกูเผาผีอย่างเดียวอ่ะ
เป็ดทำไมได้ปืนดีๆทั้งนั้นเลยวะ
เพื่ออะไรอ่ะเนี่ย
โอ้หมดแล้ว
แอ็กพีว่าอันนี้อันนี้มันคืออะไรอ่ะคนดูอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
คนนี่เดินอยู่ข้างนอกอ่ะ
ดาวไหนอ่ะ นี่ไงเฮีย
ฮัลโหลวะ ไปยัง
ตายไปแล้ว
เออ
เฮ้ย
ผีเกิดอีกแล้วผีเกิดอีกแล้ว
ใครใครเขาอ้วกวะใครเขาอ้วกวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยบอสข้างในเฮ้ยบอสบอสบอส
เฮ้ยบอส
ตาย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 แล้วตายแล้ว
เฮ้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่บอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอส
สมันเป็นรองบอสมันเป็นรองบอสมันเป็นรองบอส
เฮ้ยตัวโคตรใหญ่เลยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยแม่มันเป็นตัวแทงไงตัวแทงชนกูไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ ย
เฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยพี่หลังมือพี่
ไม่เอาชีวิตรอด โอ้ย
ไอ้สัตว์มาดิ
ไปเลยสัส
ไอ้ไอ้บีบีบอสตีกู
มาดิ
เฮ้ยบอสเหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย
อือหือ
ไอ้เหี้ยจะตายว่ะจะตายกูจะตายกูจะตาย
อย่าหนีดิวะไอ้เหี้ย
มาดิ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 
ตายยังวะตายยัง
มาดิไอบีบุญลมดิไอบี
เฮ้ยบอสไล่กูบอสไล่กูสองตัวไอ้เหี้ย
ไอบีบุญลมไอบีบุญลมดิบี มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิเฮีย
เฮ้ยเป็ดตัวตัวตัวก่อนตัวกูจะตายเว้ยกูจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาดิ ช่วยอยู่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 มาดิมาดิ
ขอผมหน่อยขอผมหน่อย ขึ้นไปชั้นสองขึ้นไปชั้นสองหน่อยขอหน่อย
มามาดิ มาดิมาดิ
ตายตายตาย
ขวาให้ขวา
เฮียมาดิ
ปั๊มยานะปั๊มยานะโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยอ้วน
มาดิ
เฮ้ยโอ้ยบอสมันพุ่งใส่กู
มาดิเฮียอ้วนเหรอ
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่
ไอเฮีย
เฮ้ย
เลย
โล่เหรอไอเฮียโล่เหรอเฮียโล่เหรอโล่โล่โล่กูโดดก่อน
ตายบอสตายบอสตาย ว่าหน่อยว่าหน่อยสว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 ยปั๊มยาแล้วปั๊มยาเสร็จแล้วปั๊มยาเสร็จแล้วมามาต่อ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 
ก็ว่าอยู่ก็ว่าอยู่นี่มาดิ มาดิเฮียอ้วก มึงด้วยเฮียเขียวมึงด้วย
อุ้ยหลังเหี้ยตัวพี่ตัวเขียวตัวพี่ตัวเขียวที่พื้นที่พื้นที่พื้น
มึงด้วย มาดิมาดิมาดิเฮียอ้วนมาดิอ้วนมาดิ
เฮ้ยช่วยด้ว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 ย
มาดิ มาดิมาดิพิมพ์กูแล้วพิมพ์กูแล้วมาดิ
ชั้นสองไปกินชั้นสองไปกิน
มาดิ
กูยิงไม่โคตรใหญ่เลยเหี้ย
จ้วงแม่งเรียงตัวเลยเฮียมาดิมาดิมาดิ
ไหวชิวไหวชิวไหวชิว
อือหือกูแทงแทงไส้แม่งเลยเฮียบูทลมบูทลม
เช้าแล้วเช้าแล้ว
มาดิ
เช้าแล้วเช้าแล้ว
มาดิเฮียเขียวไอเฮียอ้วกไอเฮียอ้วกไอเฮียอ้วก
เออใช้ปืน ดีพี ดีกว่า ดี พี ดูมีประโยชน์กว่าว่ะ
หืม
อะไรนะ
ดี พี ดีกว่ากูอะ
แทงไส้แตกหมดอะ
นี่แต่เอพี่
ดีกว่ามาใช้แบริลเจอป่ะเจอ ดี พี บ้างป่ะ
เยอะแยะนะพี่เต็มพื้นไปหมดเลย
โคตรมัน
โคตรมันไอ้เหี้ย
ไหนอะ ไหนอะ ดี พี
คอแทบแตกไอ้สัส
ไหน ดี พี ไหน ดี พี เต็มพื้นอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้พี่ผมแต่ผมเห็นอยู่นะ ดี พี อ่ะ
เฮ้ยคุณจินเอ็กด้วยนะครับสิบเดือนแล้วขอบคุณมากนะครับ
หรือว่ามันคือกระบอกเนี่ย ใครเอาดีพี เนี่ยบอดคอดีพี
ขอบคุณมากนะครับ
อยู่ข้างเราเนี่ย
นี่นี่เจอแล้ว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 
เฮ้ยใครเอาดีพีเขาอะไรอ่ะ
เออใครเขายิงเหี้ยอะไรวะ
เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไงตายซะ
<laughs>
เนี่ยพี่มี ดี พี แล้ว
เฮ้ยวงหนีเฮียมึงกด F ดูก่อนทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะก็ฟาร์ม
ได้เหรอ
วงโคตรไกลเลยดูดิ
ไงพี่
โอ้ยถ้าไกลต้องไป
ไปไหนพี่
อ้าว
อ้าว ไอ้เหี้ย
ตลาดมั้งไอ้
เดี๋ยว
พูดอย่างงี้
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ตลกแดกแล้วตัวนี้ตลกแดกแล้ว
มันก็แค่ถามจะไปไหนดีในวง ไปตรงไหนดี เฮ้ยข้างหน้าเรามีบอสไปเร็ว
ร้อนเลยนะไอ้นันบอกร้อนเลยนะ
ใช่เหรอไม่เปิดแอร์มันอ่ะ
เฮ้ยแม็กหกสิบใครเอาเปล่า
เอาพี่
เดี๋ยวพี่
เนี่ยข้างบนชั้นสองชั้นสอง
เอาเอาเอาผมไม่มีผมไม่มีหยิบให้หน่อยดิ
ชั้นสองชั้นสอง
หยิบให้หน่อยดิ
ไม่ได้
เอาคนดูบอกไม่มีกลางคืนแล้วอ่ะต้องไปล่าบอสแล้ว
อันนี้เป็ดแม็กหกสิบอยู่กับพี่
ไหนไหนไหน
เขาบอกว่า
เก็บไป
ดี พี reload ช้า
ใช่พี่ แกตลิงผมอะ
แต่มันก็ กระสุนมันก็เยอะนะ ไม่แต่กูทิ้งของแต่งไปหมดแล้วดิจำไม่ได้ด้วยว่าทิ้งตรงไหนอะ
เนี่ยพี่ตรงเนี้ยของเยอะมีพวก แม็กอยู่เนี่ย
I got supplies.
แต่น้ำเหลือ
ไม่
อ่ะพี่เนี่ย
เยอะเปล่าวะ
กิฟทงกิฟแท่งอะกู
แห
เฮ้ยเรา
ทิ้งไว้อะ
เรารีบเข้า
เฮ้ยผมว่าเรา
ม
วงเหรอสิบสองวิแล้วไอ้เหี้ยเออ
ต้องเดินทางนะพี่วงมาแล้ววงมาแล้วสิบวิสิบวิ
เออไปดีกว่าข้างมัน ดี พี ก็ได้ต่อให้ผี
ต่อให้ผีใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ผมเอามีดไล่สับมันอย่างเดียวแหละผมไม่เอาปืนยิงเลยโคตรมัน
เป๊ะ เป๊ะ
พี่เรียกใครอ่ะ
อ๋อ
นึกว่าเรียกไอบี เฮ้ย
เขาบอกว่าเฟสเฟสต่อไปมีร้องขอชีวิตมาโอ้ยอะไรมันจะเอาพวกกูลงวะ
วงโคตร ไม่
ถาม
กูถาม
ตอนเนี้
หน่อยเถอะวะ
จริงเออ
ยที่จะเอาเราลงอ่ะเห็นไหมเข้ามาข้างหลังกันอ่ะโคตรไว
อะไรอ่ะ
วง
เอ้ยเฮียทำไมโซนไวขนาดเนี้ย
ใช่ปกติ จะไม่เจ็บ
จะตายตายตายแน่
ถ้าประกบแล้วจะเจ็บป้ายบีวงนี้
ตายตายตายเลย
อะไรบีอย่าเอ๋อ
เฮ้ยแต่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 ของ PUBG Mobile อ่ะบางโหมดอ่ะวงมันแรงมากเลยนะ
เฮ้ย ใครเขายืนอยู่กันวะ เอาไปหนึ่งเม็ด บอสบอสบอส
ไหนเฮียยิงให้มันเดินมาหาไม่ได้ไอสัตว์
ไม่พี่ยิงมันไม่เดินนะเอ้ยเหมือนเราอยู่ไกลแล้วมันไม่เห็นนะเนี่ยเรายิงมันได้นะบอสอะ แต่มันยืนมึนอยู่เนี่ย
ปล่อยมันไปเราอยู่นอกวง
โอ้โหยังใครยิงเหรออย่างคม
อ้าวตายแล้วเฮีย
ได้เหรอบอสอะ
เอ้า
เออพอตายแล้ว
เออโคตรอ่อน
ไอ้บอสกากว่ะไอ้เหี้ย
ตายงั้นเฮ้ยทำไมวงมันแรงขนาดนี้วะ
ถ้าวงมันเล็กแล้วไงดูดิ
ไม่มีสีแม่มาเก็บของบอสเดี๋ยว
เหี้ยตายว่ะไอ้สัตว์ตายว่ะตายว่ะ
ตายอะไร
ตาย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 เฮ้ยตายตาย
อย่าเออไอ้บี
เฮ้ยตาย
ตาย ยาก่อน
แต่ก็มีทรง
เซฟก่อนเอาชัวร์เอาชัวร์
ทรงตายเหมือนกันนะเนี่ยพูดจริง
ไม่ไม่ตาย ไอ้บีมันเอ๋อเป็นงั้นแหละพี่
ถ้าตายก็โทษเป็ดอ่ะ
อ้าวเกี่ยวกับผม ไหนดูสิ พี่บอสตังไหนวะนี่หูกล่องเบอร์เริ่มเลยกล่องบอสอะ เฮ้ยมีของเหมือนจะเป็นของสีม่วงด้วยว่ะโอ้โห
เฮ้ยหน้ากูมีคน
This way to the play zone.
รู้เลยเฮีย
เขาบอกว่าถ้าวงต่อไปไม่รีบเข้าวงจะแรงกว่านี้หลายเท่าเลยนะเว้ย
กี่เท่าดีกว่า
ไอบีไข่วะนะ
สองหนึ่ง เฮ้ยหน้าผมยิงสวนมา
เฮ้ยบีพี่น็อก
เอ้า
ก็บอกแล้วมีคนมีคน
ก็ยิงมันน็อกแล้วมีสโมองให้หน่อยไหม
มีไหมมีไหม แต่พี่ไม่ได้เก็บเลยอะตะโมกอะ
เจ็บมากเจ็บมากนะเดียวนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
เฮ้ย บอยหน้ามึงเจ็บแล้วบอย
พี่ไม่พี่ไม่มีปืนอะ
เป็ด มาชุบหน่อย
อะไรได้ชุบให้ชุบให้
ไอ้บอยมาชุบหน่อยเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปชุบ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 
ชุบแบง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 พี่ชุบพี่กิพี่กินได้
สี่สิบวิสี่สิบวิ
เฮ้ยวงก็ไม่ได้ไกลมากนะ ทัน
แต่วงแรงมากวงต่อไปอ่ะ
แต่น่าจะวิ่งทันอยู่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ทันอยู่เราเราแปะเราแปะแค่ฝั่งเราก็พอ
มันสวนมึงล่วงเลยเหรอบี
ใช่พี่เลือดผมน้อย
ช็อตไอบีมันโดนเหมือนโดนแม่นใส่ปะ
ใช่แม่งอย่างเอาเลยแม่งเอ็ม
คือมึงจะบอกเขาฟุกอะใช่ป่ะเขาฟุกอะใช่ปะล่ะ
โฟ ร์แหละ โฟ เอ็ม โฟ เอ็มโฟ
เออ
ผมสกาพี่
ก็คือปืนแพ้ใช่ปะล่ะ
เออปืนแพ้
เออ
ก็ไม่มี
แต่คนไม่
บอกว่าปืน
เฮียอะไรหรอก
แพ้แต่
แพ้ว่ะ
ใช่ปะล่ะ
เออเออใช่ก็
คนไม่แพ้แต่
ไม่มี
ถ้าแพ้
คนไม่แพ้
ไม่มีอะไรหรอก
เฮียหรอก
ก็มาดิเฮีย
เออเฮีย
เออ ระเบิดไนโตรเจนเหลวคืออะไร
น้อง
เฮ้ย
อ่ะ
ไอ้เฮ้ยยิงแล้วมันตึกเฮ้ยช่วยหน่อย
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยช่วยหน่อยบนตึกเฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้ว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 เดี๋ยวให้
เจ็ดแม่ยิงเพื่อนกูเหรอไอ้สัตว์มันเติกเหรอ
กดให้อยู่กดให้อยู่กดให้อยู่ โดนหัวโดนหัวโดนหัวอุ้ยกูเจ็บเหมือนกันว่ะเฮีย
มาดิยิงเหรอไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยช่วยผมได้นะอยู่หลังฟังฟังละ
ระเบิดตึกแม่งเลย
ไอ้บอยไปชุบบอย
ชุบอยู่ชุบอยู่
เหี้ย
พยายามนึง
ชุบอยู่
กินวงเดินว่ะ
เดี๋ยวเล่นให้ไอ้ชี้ระวงเร็วมากโอ้ตายว่ะตอนนี้
เจอตายว่ะช็อตนี้
ตายว่ะ
หัวใจวิ่งเลยกัน
ตายว่ะเหี้ย
ผมไม่ทันแน่เลยผมอะ
เฮ้ยทันนะกูมีรถ
น้องแล้วน้องแล้วกูตายแน่นอนกูตายแน่นอนไปเลยไปเลยไป
ไม่กูโดนวงกูโดนวงตายผมตายวงผมตายวงผมตายวง
ปั๊มยาทันปะ
เลยเออ
ตาย
แต่บนหลังคา
ไม่ทันไม่ทัน
วงทุกคน
น้องแล้วบนหลังคาน้องแล้วมึงไปเล่นเลย
ตายวง
ไม่ทัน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 
เล่นเลยเล่นกันเลยเล่นกันเลยกันเลยพี่บอยน่าทันพี่บอยเอายาที่ผมมาพี่สองอัน
ไม่ไม่กูมีอยู่กูมีอยู่สี่อัน
โอเคโอเค
ไอ้ชี้ยบนหลังคากูยิงแม่งน้องแม่งออกแบบวัดสุดเฉยเลยว่ะไอ้เหี้ย
ทำไมจะทันเหรอวะวงมันเจ็บจัดจัด
ทัน
ไม่
เลยนะเว้ย
พี่ทันทันพี่อะทันพี่อะทัน
ไม่มึงอะทันอยู่แล้ว เออแต่พวกกูอะตายแล้ว
เพราะผมมาไม่ทันแล้ว สองคนได้อยู่ได้อยู่
มาดิเฮีย
คือมันดักสุดเลยเว้ยไอ้เหี้ยตัวบนหลังคา
เออ
เออคนละตี้ด้วยนะ
ประเด็นคือเขามีมาให้ยิงผีไม่ได้มายิงคนงงวะ โหมดเนี้ยไอ้พวกนี้รู้เรื่องปะวะ
กูต้องเล่นปืนกูต้องเล่นปืนอื่นว่ะ
นี่เผาแม่งเลยเฮีย
มันเจอคนอะ ดี พี เอส อาจจะแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
ผมมีบาซูก้า
ปืนไฟเหรอ
ใช่มีอะไร
ตัด
เฮ้ยผมเจอคนอ๋อไม่ใช่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เฮ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยว่ะกล่องอะไรวะกล่องบอสเหรอ
เฮ้ยน็อกเฮ้ยหน้าพี่บอยน็อกหน้าพี่บอยน็อกเป็ดหน้าเอานะ
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ไหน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 
หน้าผมนะ
จงไหนอะ
ตรงตรงไอ้ร้านค้า
ไอ้นี่ไอ้นี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นตี้เดียวกับที่ยิงกูกับไอ้บีน็อกนะ
ร้านค้าเนี่ยเหรอเนี่ยที่กูวิ่งมาเนี่ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เลยไปอีก
มามา mark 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 อยู่ตรง mark เหลืองอยู่ตรง mark เหลือง
อ่า
ขนาด
บ้านใหญ่อะเป็ดบ้านใหญ่บ้านใหญ่
หลัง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 อันนั้นอะ
เลยเลสลองไปอะ
หลังเลตตะลองไปอ่ะ
เออ
เออหลังเลเตอร์ลองอะ
อยู่ระหว่างเลตตะลองกับบ้านระเบียง
เอาไปดิไอ้เหี้ย มีอีกไหม
นะเดียวตายเลยเหรอ
เออ ก็ก็กูบาซูก้าไอ้เหี้ยมึงใช้กี่สองนัดเลยเหรอบาซูก้า
ไหน
ตายแล้วพี่
เพื่อเปลี่ยนปืนต้องเล่นสี่ มันน่าจะเจอคนแล้วเป็ดหลังๆอะ
เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพี่คนสุดท้ายแล้วพี่สองหนึ่งแล้ว
ราคาคนได้ก็จบได้พี่
ใช่พี่น่าจบนะผมว่า
มาดิพี่ ไหนคนวะ ผมไม่บาซูก้าพี่บอยไม่กลัว
กูบอกตอนไหนกูกลัว
<laughs> ผมแค่เพิ่มขวัญกำลังใจให้
อ๋อโอเค
อ่าแล้วผมมีอุปกรณ์หนักปืนหนักปืนหนัก
ไอ้วงเราวงเรา
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เหลือคนแค่คนเดียวเองจะชนะเนี่ย
อ่า ใช่ผมหามันอยู่เนี่ย
ใช่ไงเหลือแค่คนเดียวเอง
มึงแอบไปตึกเหรอไอ้เหี้ยระเบิดตึกแม่งเลยแล้วกัน
วงออกตึกปะ
เหลือกี่นัดอะเป็ด
เหลืออีกยี่สิบอีกสิบกว่านัด
โอ้โคตรเยอะ
มันให้มายี่สิบนัดอะ
วงจบข้างนอกเป็ดวงจบข้างนอก
เอามีดแทงแม่งเลยไหมล่ะพี่
เนี่ยวงจบลานโล่งเนี่ย
กูลมควันแม่งเลยแล้วกัน
เฮ้ยเฮียแต่มันโผล่มากูแตกเลยเนี่ย
กูลมควันมันเลย
เฮ้ยใช่บอย
<laughs> ผมลมควันตึกมันเด้อ ไม่ไง ไอ้ตึกมันนอกวงนี่หว่า
แล้วตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ในตึกหรือเปล่าพี่กินไอ้พี่บอย
เฮ้ยวง
น่าจะใช่
เฮ้ยเนี่ยพี่มีคนระเบิดมา
เฮ้ยเออว่ะ
บนตึกอะ
ในตึกแน่เลยเออในตึกแน่เลย
ตึกตึกขวาหรือข้างหน้าวะ
เจอแล้ว
เข้าให้มันเข้าวง
เจอเจอเจอพี่เจอเจอเจอ
เจอแล้ว หน้าเป็ดคอนเทนเนอร์พี่ปูน
ไม่ไง
ละ
ปูน
พี่
ละเออ
ปูนปูน
โอเคโอเครู้เรื่อง
ละละบอย
เอาไปอีกดิ
กูไอ้เหี้ยโดนบาสุก้าเหี้ยเป็ดตายเหี้ยนะ
เอา
เฮ้ย
ระเบิด
ไปดิ
ซ้าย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 อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่
มาระเบิดมาระเบิดมา
ปาเปิดขวาให้เป็ดยิงกดขวาไว้เป็ด
ซ้าย
กดซ้ายยับเลย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้ยิงกดซ้าย
พี่
บอยมือมันแรงไงวะ
ไว้พูดผิด
ย้อนระเบิดอะไรโคตรไกลเลยวะเนี่ย
เอาไปอีก
โอ้ตายเหอะเฮียจริงๆนะช็อตเนี้ย
เอาไปอีกดิ
ไม่แล้วคือทำไมเขาไม่เดินเฮียอะไรเลยวะเขาจะไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอวะเถียงหน่อยก็ได้เฮ้ย
จีจี
โอ้โห
อ๋อรถน้ำมันน้อยมากเหรอ เราต้องฆ่าบอสเพื่อเอาบาซูก้าวะ
ไม่มีธงไม่มีเถียงเลยนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ฆ่าซอมบี้ไปเก้าสิบสองตัวว่ะ
กูฆ่า
ไอ้นี่ไง
ดูยังไง
นี่ไงมีสถิติเนี่ยกับตัว
ฆ่ามอนทั่วไปแปดสิบเก้า ฆ่ามอนเตอร์ขั้นสูงสิบสี่
ของผมสิบเอง
ตากมือ
<laughs>
<laughs>
เฮ้ย เมื่อกี้ฆ่าไปร้อยหนึ่งทำไมถึงได้ เอ็ม วี พี วะงง
นี่กูร้อยสาม
เฮ้ยของพี่บอยขึ้นว่าล่าจนรอด เอาเกิน
แต่มึงดูยังไงอะ เอ็ม วี พี เฮียอะไรของมึงอะ
นั่นไงมันขึ้นอยู่ เอ็ม วี พี
ไม่
โคตร
เฮ้ยเวล
เห็นมี
เท่
up level up เลยตัวกู level up เลย
โคตรเท่
โคตรเท่
เล่นอะไรจะเล่นโหมดไหนต่อหรือว่าจะเล่นเล่นโหมดแบบ
โคตรเท่ โคตรคูลโคตรอันตราย
แบบ แบบไปยิงธรรมดาดี
โคตรเดือด